ทำไมเราต้องเรียนหนังสือ สวัสดีครับ ตามที่จั่วหัวนะครับว่าทำไมพวกเราต้องเรียนหนังสือ คือเราต้องเข้าใจว่าพวกเราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับ ต้องสื่อสาร ต้องมีภาษามาตรฐานในการสื่อสารนะครับ เรียกว่าเป็นภาษาราชการเป็นอย่างน้อยนะครับ ยกตัวอย่างเราเป็นคนไทยนะครับ ภาษามาตรฐานของภาษาของมาตรฐานของเราก็คือภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาราชการที่ใช้เป็นภาษากลางในการสื่อสารนะครับ ให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ทีนี้นอกจากภาษาไทยแล้วนะครับ วิชาอื่นก็มีความจำเป็นในกิจวัตรประจำวันนะครับ รวมทั้งภาษาต่างประเทศในกรณีที่เราจะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาตินะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยพวกเราก็ต้องเรียนภาษาต่างประเทศด้วยเพื่อไว้สื่อสารนะครับกับชาวต่างประเทศนะครับ เพราะเราเป็นสัตว์สังคมนะครับ ยุคนี้ปัจจุบันนี้พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นยุคโลกาภิวัตน์ เป็นยุคดิจิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารกับชาวต่างชาตินะครับ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะครับ การใช้โทรศัพท์ การใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นๆนะครับ ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ภาษานะครับ อย่างน้อยเนี่ยการมีภาษากลางนะครับ ภาษาต่างประเทศ แต่ละประเทศก็มีภาษากลางของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างน้อยที่สุดภาษาต่างประเทศที่พวกเราควรจะมีบ้างนะครับ เป็นพื้นฐานก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยคือภาษาที่จำเป็นที่สุดที่พวกเราจะต้องเรียนนะครับ เรียนให้รู้ดูให้จำทำให้เป็นนะครับ อย่างน้อยคือภาษาไทยนะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราขาดไม่ได้เลยก็คือภาษาไทย เพราะเป็นภาษาพ่อภาษาแม่ของเรา เป็นภาษาของประเทศไทยของเรานะครับ เป็นภาษาราชการที่เราใช้เป็นบรรทัดฐานเป็นมาตรฐานก็คือภาษาไทยของเรานี่แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการสื่อสาร สำหรับพวกเรา ชาวไทยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานหรือภาคไหนๆนะครับ ภาษากลางที่เราจะใช้สื่อสารกันให้รู้ดูให้เข้าใจกันก็คือภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้เหมือนกัน นั่นก็คือภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยเรียนไว้ทำไมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เรานอกจากพูดแล้วเนี่ยเราจะต้องเขียนได้นะครับ พูดได้เขียนได้ อ่านได้ ตีความได้ วิเคราะห์ได้นะครับ นั่นคือภาษาไทยที่เราจะต้องเรียนนะครับ อย่างน้อยก็ต้องให้ได้ภาษาไทย นะครับ ภาษาต่างประเทศแม้ว่าไม่ได้ก็ไม่มีความจำเป็นจริงๆ แล้วก็ไม่ถึงกับจำเป็นนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนเพื่อ ไปทำธุรกิจ ที่จะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่จะต้องใช้ในการติดต่อต่างชาตินะครับ อันนั้นเนี่ยไม่ถึงกับจำเป็น แต่รู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ภาษา รู้ให้ได้หลายภาษาเป็นดีที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นภาษาจีน ภาษา เวียดนาม ภาษาลาว ภาษา อินเดีย หรือภาษาอะไรก็ตามนะครับ เราศึกษาเอาไว้นะครับ ไม่เสียหลายนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมีโอกาสนะครับ อย่างน้อยที่สุด คือภาษานะครับ ภาษาพ่อแม่เราเราต้องเรียนให้เข้าใจ ภาษาต่างชาติเราต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งภาษานะครับ ไว้ ติดตัวเราไว้นะครับ บางทีวันไหนก็ไม่รู้ที่เราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้นะครับ งูงูปลาปลาก็ว่ากันไปนะครับ แล้วเราจะต้องเรียนถึงระดับไหนล่ะ นะครับ เบื้องต้นก็ เราต้องเรียนภาคบังคับเป็นอย่างน้อยนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยเราภาคบังคับก็คือ เรียน 9 ปี นะครับ ก็คือ อนุบาล 3 ปีนะครับ อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 แล้วก็ชั้นประถมอีก 6 ปีนะครับ ขอโทษครับ ประถม 6 ปี ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นะครับ 6 อนุบาล 3 ปีก็เป็น 9 นะครับ แล้วก็ ม.1 ม.2 ม.3 อีก 3 ปีก็เป็น 9 ปีนะครับ ขอโทษครับ 12 ปีครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคบังคับณปัจจุบันคือ 9 ปีนะครับ แต่ผมเป็นรุ่น 6 ปีในสมัยนั้นก็คือสมัยรุ่นผมเนี่ยไม่มีอนุบาลนะครับ ก็คือมีแค่เขาก็นับแค่ป.1 ขอโทษครับ รุ่นผมเนี่ย ภาคบังคับคือ 4 ปีคือเรียนป.1 ถึงป.4 นะครับ สมัยนั้นไม่มี โรงเรียนอนุบาลนะครับ เป็นภาคบังคับ ซึ่งผมก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ เรียนภาคบังคับ ชั้นป.4 นะครับ รุ่นหลังจากผมนะครับ แม้ว่าจะเป็นเพื่อนผมรุ่นเดียวกันที่เขาสอบไม่ผ่าน เขาก็ต้องเรียนภาคบังคับเพิ่มอีก 2 ปีก็คือถึงชั้นป.6 นะครับ เพื่อนผมรุ่นเดียวกันเขาสอบไม่ผ่านชั้นป.4 เขาก็ได้มีโอกาสเรียนจนถึงชั้นป.6 ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยผมก็ อิจฉาเพื่อนที่สอบไม่ผ่านลึกๆอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เขามีโอกาสได้เรียนถึงชั้นป.6 นะครับ เหตุที่ผมอิจฉาเขาเพราะว่าสมัยรุ่นผมนั้นไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยป.1 ถึงป.6 เรียนแต่ภาษาไทยล้วนๆนะครับ พอขึ้นป.5 ถึงป.6 เนี่ยเขาก็จะมีภาษาอังกฤษเข้ามาบ้างนะครับทำให้ผม เป็นรุ่นบังคับรุ่นสุดท้ายที่ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องไปขวนขวายเรียนเพิ่มเติมในภายหลัง นะครับ เรียนข้างนอกนะครับ และสุดท้ายผมก็ไปเรียนกศนหรือว่าการศึกษาผู้ใหญ่นะครับ สอบเทียบเอานะครับ ถึงได้ พอมีความรู้บ้างเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาคุยกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเรื่องอื่นไว้คุยในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ